Fight and the championship fight Muay Thai International for next fight Monday night. On Monday night, you come to see Muay Thai at Patong Boxing Gym again. Ladies and gentlemen, for the fun final of the fight is coming now. For the red corner, it's now 23-year old, 175 centimeters tall, has about 9 times for the court Muay Thai. Ladies and gentlemen, welcome for the red corner, อิคคิวซัง อีเกิ้ลมวยไทย for England. And for the blue corner, it's now 14-year-old, younger brother red, 19 year, 177 centimeter tall, 16 for record of Muay Thai professional. Ladies and gentlemen, welcome for the blue corner, เพชรสมบูรณ์ ส.รักชาติ from Thailand.
Oh yeah, call me Poppy. I say what, mommy? When I get you know tonight we're getting lucky. That's why everybody's here for party. I call you naughty, naughty.
And for the referee, referee for this fight, is Mr. Wutipat Chumkhun, referee. เอาละครับ มาถึงคู่สุดท้ายแล้วก็ยังเป็นคู่มวยไทยนานาชาติครับ แม่คู่นี้ห่างกัน 19 ปีนะครับ ทางด้านมุมแดงครับ อิคคิวซัง อีเกิ้ลมวยไทยครับหรือเดิมก็เช็คอีเกิ้ลมวยไทยนะครับ นักชกจากประเทศอังกฤษนะครับ อายุ 23 ปีครับ สูง 175 เซนติเมตรครับ มีวันใหม่ครับหัวหน้าคณะผู้จัดการและก็เทรนเนอร์ครับ ชกมาแล้ว 9 ครั้งครับ ชนะ 4 แพ้ 4 และก็เสมอ 1 ครับ ส่วนทางด้านน้ำเงินโอ้นี่อายุเพิ่งจะ 14 ยังเป็นเด็กชายนะครับ เพชรสมบูรณ์ ส.รักชาติครับหรือว่าธีรวิทย์ สวารีครับอายุ 14 ปีครับสูง 177 เซนติเมตรครับจากกระบี่นะครับ มีบางเหมครับหรือว่าอัศวเหมสวารีครับหัวหน้าคณะผู้จัดการและก็เทรนเนอร์ครับชกมาแล้ว 16 ไฟต์ครับแพ้ 2 นะครับ ชกมา 18 ครับ ชนะ 16 แพ้ 2 เสมอไม่มีนะครับ สุดท้ายก็น่าจะชกกับคนเหล็ก แต่ไม่รู้ว่าน่าจะชนะมาเลยครับ เอาเลยครับต้องดูครับเด็ก 14 นะครับ โอ้โหวันนี้เจอรุ่นน้าครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับแม่ของบางเหมจากกระบี่นะครับ ในเครือของเวทีมวยอ่าวนางก็คงไม่ธรรมดาเลยครับ ไม่แน่จริงก็ไม่ส่งเข้าประกวด
พาท่านผู้ชมกลับมาที่สนามมวยป่าตองกันอีกครั้งนะครับนี่เป็นคู่สุดท้ายของรายการ Saturday Night ประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 16 มีนาคมนะครับ อิคคิวซัง อีเกิ้ลมวยไทยครับจากอังกฤษนะครับจะเจอกับเพชรสมบูรณ์ส.รักชาติ อิคคิวซังนั้นปัจจุบันอายุ 23 นะครับสูง 175 มาจาก อังกฤษนะครับ มีคุณวันใหม่นะให้การสนับสนุนส่วนเพชรสมบูรณ์ส.รักชาติครับมีชื่อจริงว่าเด็กชายธีรวิทย์ สาระ กวีครับ ปัจจุบันอายุ 14 ปีสูง 172 ครับ เป็นชาวจังหวัดกระบี่นะครับ มีคุณอัศวะเหม สารวลีนะครับผู้เป็นพ่อนั้นเป็นหัวหน้าคณะ ชกมาทั้งสิ้น 16 ไฟต์แพ้ 2 นะครับเสมอไม่มี ในขณะที่ทางฝั่งของอิคคิวซังนั้นต่อยมาแล้ว 4 ไฟต์นะครับ อายุนั้นต่างกันนะครับแต่รูปร่างสรีระใกล้กัน กรรมการ วุฒิพัฒน์ชุมคุณครับ เป็นกรรมการผู้ว่าบนเวทีหนุ่มพังงาขึ้นมาถอดมงคลให้อิคคิวซังแล้วครับ เราย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าสนามมวยป่าตองนั้นเรามีมวย 4 วันนะครับวันจันทร์
แล้วก็มาถึงคู่สุดท้ายนะครับ
Monday Night นะครับโดยโปรโมเตอร์เล็กภูเก็ตนิพนธ์วิชัยดิษฐ์อังคาร Tuesday Night อาจารย์ทำพร้อมทีมงานครับพฤหัสบดีป่าตอง
ชกกัน 3ยกนะครับ
Fight Night โดยโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับ ช่อง 5 ถ่ายทอดสดครับแล้วก็ปิดท้ายสัปดาห์ด้วยวันเสาร์ครับ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมและก็ทีมงานสนับสนุนโดยนายหัวดร.ชัยอนันต์สุทธิกุลครับแล้วก็นายนารีสอร์ทแอนด์สปานึกถึงที่พักนึกถึงนายนาครับ บรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติเสน่ห์ของภูเก็ตต้องยกให้นายนารีสอร์ทแอนด์สปานะครับ
Round one ยกที่หนึ่ง
สัปดาห์หน้านะครับเราจะเริ่มกันตั้งแต่ Monday Night นะครับ ติดตามชมผ่านช่อง YouTube ป่าตอง Boxing Stadium ครับ อิคคิวซังเดินเข้าหาเลยครับนักชกจากอังกฤษนะครับ พยายามจะเน้นที่แข้งขวาแล้วตบด้วยหมัด 1-2 เพชรสมบูรณ์วางแข้งขวาสวนเลยครับ จังหวะกระแทกหมัดแย็บซ้ายแล้ว เจอหมัดขวาเข้าไปครับ เพชรสมบูรณ์หัวจิตหัวใจใช้ได้เลยครับ อายุเพิ่ง 14 ย่าง 15 นะครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นม.2 โอ้จังหวะจะหวดก้านคอครับ เจอตัดล่างเลยครับ ลูกนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นลูกเก่งของเบิกเลิกเป็นสินชัยครับคู่ต่อสู้เตะบนนี่ช้อนล่างเนี่ย ต้องได้จังหวะจริงๆครับอิคคิวซังแกทำได้ดีครับ พยายามจะเดินหน้าเน้นที่หมัดระวังแข้งขวาครับ เพชรสมบูรณ์ส.รักชาตินะครับวันนี้ส.รักชาติส่งเข้าประกวด2คนครับคนแรกนั้นจอมโวส.รักชาติชนะคะแนนไปแล้วนะครับ จังหวะวางแข้งขวาของเพชรสมบูรณ์ จอมโวนั้นเป็นน้องชายของเพชรสมบูรณ์แล้วครับ เป็นยอดไอแอด ตัวน้อยๆ100 ปอนด์ร้อนวิชาครับ เพชรสมบูรณ์นั้น รูปร่างใหญ่นะครับ ต้องบอกว่าโตเร็วครับ จังหวะกระแทกหมัดแล้วลงล่างของเพชรสมบูรณ์ทำได้ดีครับมาอีกแล้วก็แข้งขวาของเพชรสมบูรณ์อิคคิวซังพยายามจะเน้นที่หมัดครับแต่เพชรสมบูรณ์นั้นดูครับยกกาดสูงๆนะครับ ขยับกระแทกหมัดเย็บซ้ายวางแข้งขวาสวนโอ้โหขยับมาวางแข้งขวาอีกแล้วครับปักด้วยศอกเลยครับอิคคิวซังเจอแข้งขวาสวน คนละดอกคนละทีครับ หัวจิตหัวใจของเพชรสมบูรณ์นี่ต้องบอกว่า สุดยอดเลยครับพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาครับอิคคิวซังเจอหมัดสวนขยับมาล็อกในได้ครับ ตีด้วยเข่าซ้าย นี่ครับ รุ่นลูกไม่กลัวรุ่นพี่แล้วครับต้องบอกรุ่นลูกเลยครับเพราะอายุ14ย่าง15ครับ ในขณะที่อิคคิวซังนั้น30กว่าแล้วครับพยายามจะทิ้งด้วยหมัดเจอโอ้โหสวนด้วยศอกขวาแล้วครับอิคคิวซัง เพชรสมบูรณ์ดึงนิดนึง พยายามจะเน้นที่แข้งขวาครับเพชรสมบูรณ์ อิคคิวซังขยับเข้าหาเจอแข้งขวาสวน โอ้โหแลกกันมันเลยครับ คู่ปิดท้ายแต่ไม่ได้ท้ายสุดครับ โอ้ลงล่างเลยครับเพชรสมบูรณ์อิคคิวซังเบียดเข้ามาเจอแข้งขวาพยายามตบด้วยฮุกซ้ายเจอแข้งขวาสวนอีกแล้วครับ โอ้ อิคคิวซังขยับเข้าหาแล้วครับตาแกจ้องเขม็งทีเดียวครับกระแทกหมัดเย็บซ้ายพยายามจะทำลายจังหวะและปักด้วยศอกขวาครับแต่เพชรสมบูรณ์นั้นโยกหลบเพียงนิดเดียวครับและทิ้งด้วยหมัด เติมด้วยแข้งครับหมดยกที่หนึ่งครับ
At the round one หมดยกที่หนึ่ง
ในนารีสอร์ทแอนด์สปา ทำเลเงียบสงบ เสน่ห์ภูเก็ต
ยกที่สอง
กลับมาที่สนามมวยป่าตองครับสนามมวยเบอร์หนึ่งของเกาะภูเก็ตนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอกระทู้ บนถนนสายน้ำเย็นครับ หลายๆคนเรียกว่าสนามมวยสายน้ำเย็นนะครับ ยกที่2ของ คู่ที่8ของรายการครับต้องบอกว่าเป็นคู่ปิดท้ายรายการนะครับ อิคคิวซัง อีเกิ้ลมวยไทยกับเพชรสมบูรณ์ ส.รักชาติ กรรมการวุฒิพัฒน์ชมคุณครับ ต้องให้เช็ดได้ดีครับแม่เวทีนั้นเดี๋ยวลื่นแล้วมีปัญหานะครับ เรามีทีมงานนะครับเรามีทีมงาน
เอาผ้าที่ไม่ใช้แล้ว
น่าจะ น้ำหกนะครับเมื่อกี้ ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าสนามมวยป่าตองเรามีมวยด้วยกัน4วันนะครับวันจันทร์ Monday Night นะครับโดยโปรโมเตอร์เล็กภูเก็ตนิพนธ์วิชัยดิษฐ์วรรณคารนั้น Tuesday Night อาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงานนะครับ พฤหัสบดีป่าตอง Fight Night ครับ หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีช่อง5ถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยวันเสาร์ครับ Saturday Night โดยการสนับสนุนของนายหัวครับดร.ชัยนันท์สุทธิกุลครับ บนเวทีกำลังสนุกเลยครับ อิกุซังพยายามจะเบียดเข้าหาครับ เพชรสมบูรณ์พยายามจะโต้ด้วยแข้งขวา อิกุซังวางขวาจังหวะสวนแข้งทิ้งด้วยหมัด 1-2 ครับอิกุซังเจอแข้งขวาสวนโอ้โหคนละดอกคนละทีแล้วครับ หัวจิตหัวใจครับดูครับ รุ่นน้องไม่เกรงศักดิ์ศรีรุ่นพี่ครับเกี่ยวได้เกี่ยวได้ กรรมการต้องแยกแล้วครับ อิกุซังยังคงเดินต่อเพชรสมบูรณ์ลงล่างครับพยายามจะกระแทกหมัดยับซ้ายครับแล้วลงล่าง คนละดอกคนละทีเลยครับ ต้องบอกว่าหัวจิตหัวใจของ เพชรสมบูรณ์รุ่นน้องนั้น สอบผ่านแล้วครับ แพ้ชนะไม่รู้ครับแต่ถึงเวลานี้นี่ต้องบอกว่าต้องยอมในหัวใจของแกแล้วครับอิกุซังขยับเข้ามาพยายามจะทิ้งหมัด 1-2 แล้วเติมด้วยแข้งขวาเจอแข้งขวาสวน อิกุซังโยกเข้าหาแล้วครับเจอแข้งขวาอีกแล้วครับหน้าไปที่บริเวณลำตัวแล้วครับแข้งขวาของเพชรสมบูรณ์อิกุซังวางแข้งขวายังไม่เข้าเป้าอิกุซังพยายามจะ ใช้หมัดเป็นอาวุธเด็ดเลยครับ แต่เพชรสมบูรณ์นั้นมีแข้งขวาครับ ขยับหลวมเข้ามานี่เจอแล้วครับวางซ้าย อิกุซังโยก พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายครับแล้วเติมฮุกซ้ายเล่นงานบริเวณลำตัวเจอแข้งขวาสวน ทิ้งด้วยหมัด 1-2 ครับเพชรสมบูรณ์ อิคคิวซังโยกเข้ามาเพชรสมบูรณ์กระแทกหมัดแย็บซ้ายทำลายจังหวะไปก่อนครับ ไม่ยอมให้อิคคิวซังนั้นออกอาวุธได้ง่ายๆแล้วโอ้ยหมัดขวาครับ เฉียวใบหน้าไปนิดเดียวครับ ขนาดเฉียวๆนี่น้ำกระจายแล้วครับ จังหวะวางแข้งขวากับเพชรสมบูรณ์แล้วถีบซ้ายไว้ อิคคิวซังโยกเข้ามาเพชรสมบูรณ์โยกแล้วพยายามจะถีบขวา ใช้ อาวุธยาวๆแล้วครับ อิคคิวซังเบียดเข้ามาเจอแข้งซ้ายพยายามจะตบด้วยหมัดขวาแล้วครับวางแข้งขวา พยายามจะเร่งเกมครับอิคคิวซังเจอแข้งขวาสวน ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมครับวางซ้ายเจอแข้งขวาสวน หัวจิตหัวใจนี่ต้องสอบผ่านแล้วครับ เพชรสมบูรณ์ อายุ14ย่าง15แต่ดูครับทิ้งด้วยหมัด 1-2 พยายามจะเล่นงานฐานล่างครับอิคคิวซัง พยายามจะเล่นงานฐานล่างเพื่อเปิดการ์ดของเพชรสมบูรณ์แล้วครับ เพชรสมบูรณ์ไม่สนครับ เตะมาเตะไป คนละดอกคนละทีพยายามจะตบด้วยหมัดฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยหมัดขวา การ์ดยังไม่หลวมครับเพชรสมบูรณ์ดูครับ หมดยกที่2ครับ
ป่าตองไฟท์ไนท์ศึกมวยไทยนานาชาติ วันพฤหัสบดีที่ 21 มีนาคมนี้ ขวัญใจ ขวัญใจมวยไทยยิม สาวชัยภูมิศอกคมปะทะเอลซ่าวาลลอดสาวเดือดแดนน้ำหอม ชนะสิทธิ์แกงกระรูมวยไทย หนุ่มหนองคายแข้งดุดวน อับเดลคาริม อีเดอร์ เจ้าโย่งจอมฝีมือศึกยักษ์ชนยักษ์จอมทำลายล้างจากเดนมาร์กไซมอน เฮนริกเซนปะทะจอมสังหารฝรั่งเศสไรอันซิงกาททบ 5 ถ่ายทอดสดจากเวทีป่าตองบ็อกซิ่งสเตเดียมจังหวัดภูเก็ตพฤหัสบดีนี้ 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปห้ามพลาด
ยกที่ 3
เราเดินทางมาถึงยกที่ 3 ยกสุดท้ายของมวยคู่สุดท้าย Saturday Night นะครับ ประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 16 มีนาคม ณ สนามมวยป่าตองบ็อกซิ่งสเตเดียมบนถนนสายน้ำเย็นครับ กรรมการวุฒิพัฒน์ชุมคุณครับ เช็ดนวมเช็ดตัวเช็ดตัวให้กับนักมวยทั้งคู่เอาละครับ 3 นาทีที่
Final round, round 3 ยกที่
เหลือครับ เกมจะออกอย่างไรครับพยายามจะเน้นที่แข้งขวาบ้างเลยครับ
3 ยกสุดท้าย
เกี่ยวได้แล้วโอ้โหลงล่างมาอีกแล้วครับมาเป็นชุดเลยครับเพชรสมบูรณ์ อิคคิวซังโอ้โหเจอถีบครับถีบอีกแล้วครับเพชรสมบูรณ์อิคคิวซังเวียดเข้ามาเน้นที่แข้งขวาแล้วตบด้วยหมัดขวาพยายามจะสวนด้วยหมัดครับ จังหวะวางแข้งขวาของเพชรสมบูรณ์ วางแข้งขวาครับอิคคิวซังทิ้งด้วยหมัดขวา แลกกันสนุกเลยครับดูครับโอ้โห เพชรสมบูรณ์ เล่นลงล่างนะครับเล่นงานฐานล่างเจอแข้งขวาสวน สวนด้วยแข้งขวาเจอแข้งขวาคนละดอกคนละทีแล้วครับแม่พยายามจะเล่นเกมครับเกี่ยวแล้ว ลงล่าง ไม่มีใครยอมใครครับจังหวะเกี่ยวแล้วลงล่างของเพชรสมบูรณ์ขยับมากระแทกหมัดเย็บซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งขวา โอ้โหทำได้ดีครับ ยอมใจแกจริงๆครับ นี่ครับอายุ14ย่าง15นะครับ มาแล้วครับแข้งขวาแล้วต่อยขวาทิ้งด้วยหมัด 1-2 มาเป็นชุดเลยครับเพชรสมบูรณ์แล้วเสียบด้วยเข่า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 โอ้โหดูครับจังหวะเร่งจังหวะเร้าของแกทำได้ดีครับโอ้โห มาอีกแล้วครับแข้งขวาอิคคิวซัง โอ้โดนเข้าไปชุดใหญ่แล้วอิคคิวซังเพชรสมบูรณ์วางแข้ง ทิ้งด้วยหมัดเอาเจอหมัดขวาสวนเหมือนกันโอ้โห สวนด้วยหมัดขวา อิคคิวซัง ต้องแก้เกมด้วยแข้งขวาเหมือนกันครับ โอ้โหเสียบด้วยเข่าอีกแล้วครับเพชรสมบูรณ์แม่ได้ชุดเมื่อกี้นี่ต้องบอกว่าเข้าตากรรมการเลยครับ อิคคิวซังพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาเจอแข้งขวาสวน นี่ครับโอ้เหมือนนักวิ่งเลยครับ วิ่งตีคู่มาตลอดครับ ทิ้งระยะห่างมาตลอดก่อนจะเร่งแรงแซงผ่านหรือเปล่าเดี๋ยวจับตาดูครับนี่ครับจังหวะทิ้งด้วยหมัด 1-2 ทิ้งด้วยหมัด 1-2 โอ้เล่นงานเอาอิคคิวซังนี่โอนไปเอ็นมาเลยครับ กลายมาเป็นยกที่สนุกแล้วครับยกนี้ดูครับ อิคคิวซังโดนเข้าไปนี่หน้าแดงเหมือนกันครับ เพชรสมบูรณ์ footwork ออกมาพยายามจะกระแทกหมัดแยบซ้ายครับทำลายจังหวะของอิคคิวซัง โยกมาวางแข้งซ้ายอิคคิวซังสวนด้วยหมัดขวาเจอแข้งขวาสวนโอ้ยอดเยี่ยมครับ สมศักดิ์ศรีเลยครับคู่นี้ แม้ว่าจะเป็นคู่ปิดท้ายครับแต่ไม่ท้ายสุดของความสนุกแล้วครับ เพชรสมบูรณ์กระแทกหมัดแยบซ้ายอิคคิวซังพยายามจะสวนด้วยหมัดเจอแข้งขวาสวนครับ ฉกฉวยจังหวะโอกาสได้ดีครับ ชื่อเพชรสมบูรณ์หัวใจเพชรจริงๆครับ ขยับตบด้วยฮุกซ้ายครับอิคคิวซังเจอหมัด 1-2 สวนอ้า
Wow, and the final round, and the round three.
วนี่ครับสุดยอดครับ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สุดยอดครับ ฝรั่งบอก good fight เลยครับ
Ladies and gentlemen, for the final of the fight, for the winner
ต้องดูผลให้การให้คะแนนของกรรมการทั้ง 3 ท่านแหละครับ คงเดชสรักชาติครับขึ้นมารับน้องชายครับ
is the blue corner for Thailand
แล้วก็เป็น เพชรสมบูรณ์สรักชาติครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน
เพชรสมบูรณ์ ส
อิคคิวซังอีเกิลมวยไทยลงมาอย่างสนุก
รักชาติ 14 year old.
โอ้พลิกล็อกแล้วครับ
โอ้โหอายุเพิ่ง 14 เท่านั้นครับแต่ว่าโอ้โห
นี่คือ Saturday Night ประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 16 มีนาคมครับ
ดูมวยเหลือเชื่อครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่า
แกถือว่าไม่ธรรมดาครับน่าจับตา
เรามีมวย 4 วันครับวันจันทร์ Monday Night นะครับโดยโปรโมเตอร์เล็กภูเก็ตหรือว่านิพนธ์วิชัยดิษฐ์วันอังคารนั้น
ครับ ต่อไปมวยใหญ่นะแม่น่าจะเป็น
Tuesday Night อาจารย์ทำ
ตัวแทนครับของ